สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เรามาพบกับ อี พี สอง กันนะคะ ก็คือการบวกจำนวนเต็มกันนะคะ อี พี หนึ่ง ครูพูดไปแล้วนะคะว่าการบวกจำนวนเต็มนะคะ ด้วยเส้นจำนวนบวกแบบไหน ถ้าสมมุติว่าเป็นการบวกที่เป็นจำนวนเต็มบวกนะคะ ให้นักเรียนนับไปทางขวามือ แต่ถ้าบวกด้วยจำนวนเต็มลบนะคะ ก็อย่าลืมค่ะว่าเราต้องนับไปทางซ้ายมือของนักเรียนนะคะ ดังนั้นวันนี้นะคะ อี พี สอง ก็คือการบวกจำนวนเต็ม ซึ่งเราจะเอาเรื่องเกี่ยวกับค่าสมบูรณ์มาเกี่ยวข้องกันด้วยนะคะ ว่าเราจะใช้วิธีการยังไงในการบวกจำนวนเต็มกันนะคะ เรามาดูตัวอย่างข้อหนึ่งกันเลยนะคะ หรือกรณีที่หนึ่งก่อนนะคะอ่ะเดินรับชมรับฟังกันได้เลยนะคะ อ่ะ มาดูตัวอย่างที่หนึ่ง กรณีนี้นะคะก็คือการบวกจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มบวก จำนวนเต็มบวกบวกกับจำนวนเต็มบวกในกรณีนี้เป็นกรณีที่ง่ายที่สุดเลย เนื่องจากว่ากรณีนี้เป็นบวกทั้งคู่นะคะ แล้วเขาบอกว่าวิธีการเห็นไหมคะในกรอบเล็กๆเขาบอกว่าจำนวนเต็มบวกบวกกับจำนวนเต็มบวกจะเท่ากับผลบวกของค่าสมบูรณ์ของจำนวนทั้งสองนะคะเอาวิธีทำในข้อที่หนึ่งที่เขาบอกว่าตัวอย่างที่หนึ่ง จงหาผลลัพธ์ของอะไรคะสามบวกเก้า สามบวกเก้านะคะ การจะบวกของจำนวนเต็มบวกเอาค่าสมบูรณ์มาเกี่ยวข้องยังไงมาดูกันเลย วิธีทำนะคะปึ๊บ อ่ะ ตึ๊บนะคะ เราก็ใส่ค่าสมบูรณ์ทั้งคู่ก็คือค่าสมบูรณ์ของสามเครื่องหมายบวกแล้วค่าสมบูรณ์ของเก้านะคะ จะเท่ากับอะไร ถอดค่าสมบูรณ์ของสามบอกแล้วนะคะว่าค่าสมบูรณ์ของสามคือระยะห่างจากศูนย์ค่าสมบูรณ์ของสามมีระยะห่างจากศูนย์เท่าไหร่คะ ก็คือสามนั่นเอง ส่วนค่าสมบูรณ์ของเก้ามีระยะห่างจากศูนย์เท่าไหร่คะ ก็คือเก้านะคะ ดังนั้นเครื่องหมายก็เหมือนเดิมก็คือสามบวกเก้า สามบวกเก้าเป็นเท่าไหร่คะ ก็คือสิบ สองนั่นเองนะคะ คำตอบจึงออกมาเป็นจำนวนเต็มบวกนะคะ ดังนั้นข้อที่หนึ่งจงหาผลลัพธ์ของสามบวกค่า สามบวกเก้าก็คือ นะคะสิบสองนั่นเองนะคะ เห็นไหมง่ายมากนะคะ ในกรณีที่เป็นจำนวนเต็มบวกทั้งคู่ แต่เรามาดูตัวอย่างที่สองกันอีกค่ะนะคะ เพื่อเพิ่มความเข้าใจนะคะ ตัวอย่างที่สองตรงนี้นะคะก็คือจงหาผลลัพธ์สิบสามบวกสิบห้าเหมือนเดิมค่ะสิบสามตัวนี้นะคะก็คือจำนวนเต็มบวกสิบห้าตัวนี้ก็คือจำนวนเต็มบวกอ่ะก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาใส่อะไรคะเขาเรียกว่ามาใส่ค่าสมบูรณ์กัน สิบสามก็คือค่าสมบูรณ์ของสิบสามบวกกับค่าสมบูรณ์ของสิบห้านะคะ ถอดค่าสมบูรณ์ออกมาเลยค่ะนะคะคำว่าถอดก็คือระยะห่างของค่าสมบูรณ์สิบสามกับศูนย์ก็คือ สิบสาม บวกกับค่าสมมูลของ สิบห้า ถอดออกมาก็คือ สิบห้า นะคะ ดังนั้น สิบสาม บวก สิบห้า จึงมีค่าเท่ากับ ยี่สิบแปด นั่นเองนะคะ กรณีที่หนึ่งนะคะ ครูไม่เป็นห่วงนักเรียนเลย เนื่องจากว่ากรณีนี้เป็นจำนวนเต็มบวกทั้งคู่ สามารถเอามาบวกกันได้เลย ถามว่าเราจำเป็นต้องใส่ค่าสมบูรณ์ไหมนะคะ สำหรับคนที่มีความชำนาญแล้ว เราไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้ เราสามารถบวกกันได้เลยนะคะ แต่มาดูกรณีถัดไปนะคะ ก็คือกรณีที่สอง อ่ะ นักเรียนดูกรณีที่สองกันนะคะ กรณีที่สองตรงนี้เขาบอกว่าอะไรคะ การบวกจำนวนเต็มบวก เออขอโทษค่ะ การบวกจำนวนเต็มลบกับจำนวนเต็มลบ แสดงว่าการบวกในลักษณะนี้ ข้างหน้าก็เป็นจำนวนเต็มลบ ข้างหลังก็ยังเป็นจำนวนเต็มลบนะคะ เป็นเครื่องหมายบวกกันนะคะ สิ่งสำคัญคือนะคะ ตรงนี้ก็บอกว่าจำนวนเต็มลบเห็นไหมคะ บวกจำนวนเต็มลบ จะเท่ากับจำนวนตรงข้ามของผลบวกของค่าสมบูรณ์ของจำนวนทั้งสอง อ่ะ เรามาดูกันเลยค่ะ เอาวิธีทำนะคะ ตัวนี้นะคะ ใส่อะไรคะ ก็บอกว่าจำนวนตรงข้ามของผลบวกของจำนวนทั้งสอง ก่อนอื่นเลย ใส่ค่าสมบูรณ์ของลบสามบวกกับค่าสมบูรณ์ของลบหก เสร็จแล้วเราต้องใส่อะไรคะ ใส่อะไรคะ ใส่วงเล็บด้วยนะคะว่า ทั้งคู่นะคะ มันเป็นลบปุ๊บ ก็จะเท่ากับลบข้างหน้า ถอดค่าสมมูลของลบสามก็จะได้สามบวกกับถอดค่าสมมูลของลบหกก็จะได้หกนั่นเอง คำตอบก่อนจะตอบเราบวกกันในวงเล็บก่อน สามบวกหกเป็นเท่าไหร่คะ เป็นเก้า เป็นเก้าปุ๊บข้างนอกเจออะไรคะ เจอเครื่องหมายลบก็คือลบเก้า ดังนั้นข้อนี้จึงตอบบตอบเลยค่ะว่าคือลบเก้านั่นเองนะคะ นี่คือในกรณีที่จำนวนเต็มลบบวกกับจำนวนเต็มลบ เวลาบวกนะคะ ให้ใส่ค่าสมบูรณ์แบบนี้ ซึ่งพอมันเป็นลบทั้งคู่นะคะ เราจะต้องมีเครื่องหมายตรงกันข้ามก็คือเครื่องหมายอะไรคะ เครื่องหมายลบนั่นเอง จำนวนตรงข้ามของผลบวก อ่ะ ย้ำอีกครั้งหนึ่ง จำนวนตรงข้ามของผลบวกของค่าสมบูรณ์ของจำนวนทั้งสอง ซึ่งนะคะ ใส่ในกรณีนี้นักเรียนก็จะเห็นได้ชัดเจนมากกว่านะคะ ต่อไปมาดูตัวอย่างที่สี่กัน ตัวอย่างที่สี่นี้นะคะ นักเรียนขาเหมือนเดิมค่ะ ข้างหน้าก็เป็นจำนวนเต็มลบ ข้างหลังก็เป็นจำนวนเต็มลบนะคะ เป็นจำนวนเต็มลบทั้งคู่ ดังนั้น อ่ะ เขียนเลยค่ะ วิธีทำนะคะ ครูก็ใส่เครื่องหมายข้างหน้าไว้ก่อน เพราะมันเป็นลบทั้งคู่ เสร็จแล้วครูก็มาใส่เครื่องหมาย ค่าสมมูลก็คือลบสิบเจ็ด แล้วก็บวกกับอะไรคะ ลบสิบห้า ปึ๊บ ก็จะเท่ากับอะไรคะ ข้างหน้าอย่าลืมเอาลบมันนะคะ เป็นลบภายในวงเล็บ ค่าสมมูลของลบสิบเจ็ดถอดค่าสมมูลออกมาก็เป็น สิบเจ็ด นะคะ บวกกับถอดค่าสมมูลของลบสิบห้าก็คือ สิบห้า นั่นเอง อ่ะ นักเรียนบวกกันในวงเล็บก่อน สิบเจ็ด บวก สิบห้า เป็น สามสิบสอง พอ สามสิบสอง ปุ๊บเจออะไรคะข้างหน้า เจอเครื่องหมายลบใส่ค่ะ เป็นลบสามสิบสอง นั่นเอง แล้วก็ตอบบอตอบได้เลยว่าคำตอบข้อนี้คือลบสามสิบสอง แต่บางคนอาจจะไม่คิดเหมือนของครูก็ได้ หรือคิดแบบบางกรณี อ่ะ สมมุติครูยกตัวอย่างเช่น บางคนคิดตรงนี้เลยนะคะ ก็คือนักเรียนเอา สาม กับ หก มาบวกกันเลยนะคะ เพราะว่าก็บอกว่าเป็นจำนวนตรงข้ามใช่ไหมคะ ดังนั้นเธอบวกกันก่อนก็คือ สาม บวก หก เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ เก้า แล้วจำนวนตรงข้ามคืออะไรคะ คือลบเก้า ถามว่าเหมือนกันไหม เหมือนกัน เห็นไหมคะ คล้ายๆกัน แล้วแต่นักเรียนนะคะ แต่ครูจะแนะนำว่าให้ใส่ค่าสมบูรณ์ เพื่อจะให้เห็นว่าถ้าถอดค่าสมบูรณ์ออกมานะคะ มันจะเป็นลักษณะแบบไหนนะคะ มันขึ้นอยู่แต่กรณีด้วย นี่คือกรณีที่สองนะคะ ที่เขาบอกว่าเป็นจำนวนเต็มลบบวกกับจำนวนเต็มลบนะคะ ซึ่งจะได้เป็นจำนวนตรงข้ามของผลบวกของค่าสมมูลของจำนวนทั้งสองนั่นเองนะคะ นี่ตัวอย่างที่สี่แล้วนะคะ ซึ่งตัวอย่างที่สี่นี้กรณีที่สองจบไปแล้ว มาดูกรณีถัดไปค่ะ ก็คือกรณีที่สาม กรณีที่สามตัวนี้ก็คือการบวกจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มลบ อืม กรณีนี้นะ บวกจำนวนเต็มบวกนะคะ กับจำนวนเต็มลบ บวกนะคะ บวกกับจำนวนเต็มลบนะคะ สิ่งสำคัญคือเขาบอกว่าผลลัพธ์เกิดจากค่าสมบูรณ์ของจำนวนเต็มบวกนะคะ ลบค่ะ เห็นไหม มีเครื่องหมายลบด้วยค่าสมบูรณ์ของจำนวนเต็มลบนั่นเอง อ่ะ คิดยังไง มาดูกัน มาดูตัวอย่างที่ห้ากันนะคะ ตัวอย่างที่ห้าก็คือจงหาผลลัพธ์ของอะไรคะ สามบวกลบสอง สามเป็นจำนวนเต็มบวก เห็นไหมคะ ลบสองเป็นจำนวนเต็มลบ เงื่อนไขในกรอบเล็กๆที่เขาลบที่ครูวงไว้ให้เห็นนะคะ ก็คือผลลัพธ์เกิดจากค่าสมบูรณ์ของจำนวนเต็มบวก นี่ที่ครูเรียนย้ำคือลบนะคะ ลบด้วยค่าสมบูรณ์ของจำนวนเต็มลบ อ่ะ มาดูกันเลยค่ะ เราเขียนวิธีทำนิดนึง วิธีทำนะคะ ก็คือค่าสมบูรณ์ของสาม อืม เห็นไหมคะ ทีนี้ทำไงคะ เครื่องหมายลบก็เป็นลบค่ะ ลบกับค่าสมบูรณ์ของลบสองปึ๊บครูใส่ นะคะอะขอโทษครูขอลบวงเล็บนิดนึงนะคะ อ่ะก็อยู่ลักษณะนี้เห็นไหม ค่าสมบูรณ์ของจำนวนเต็มลบ ค่าสมบูรณ์ของจำนวนเต็มลบก็คือค่าสมบูรณ์ของลบสองถอดออกมานะคะ ถอดค่าสมบูรณ์ของสามก็จะได้สามเครื่องหมายอะไรคะ เครื่องหมายลบไว้เหมือนเดิม ทีนี้ถอดค่าสมบูรณ์ของลบสองก็จะได้สองดังนั้นข้อนี้คือสามลบสองมีค่าเท่ากับหนึ่งนั่นเองนะคะแล้วก็ตอบบตอบได้เลยว่าคำตอบของเราคือหนึ่งนะคะ นี่คือตัวอย่างที่ง่ายนะคะ ซึ่งเป็นตัวอย่าง ที่ง่ายๆ เอามาดูตัวเลขเยอะอีกนิดนึงนะคะ ก็คือตัวอย่างที่หกนะคะ อ่ะตัวอย่างที่หกตัวนี้ก็คือว่าอะไรคะ จงหาผลลัพธ์สิบห้านะคะ บวกกับลบเก้า สิบห้าบวกกับลบเก้านะคะ นักเรียนมาดู อ่ะวิธีทำปึ๊บ ค่าสมบูรณ์แน่นอนของจำนวนเต็มบวกก็คือสิบห้าใส่เลยค่ะ ค่าสมบูรณ์ สิบห้า นะคะ ลบค่ะ เงื่อนไขเห็นไหมอ่ะย้อนขึ้นไปให้ดูอีกนิดนึง เห็นไหมที่ผมว่าลบ ลบ ลบนะคะ ลบด้วยค่าสมบูรณ์ของจำนวนเต็มลบอ่ะ ลบแล้วนะ แล้วก็ค่าสมบูรณ์ของจำนวนเต็มลบก็คือลบเก้า นะคะ สิบห้าถอดออกมาได้สิบห้าเครื่องหมายเหมือนเดิมค่ะ ลบอย่าเปลี่ยนแปลงมันนะคะ ต่อไปค่าสมบูรณ์ของลบเก้าก็คือเก้านั่นเองนะคะ กลายเป็นว่าสิบห้าลบเก้านะคะ เหลือเท่าไหร่คะ เหลือหกนั่นเองนะคะ ดังนั้นข้อนี้จึงตอบ หกนะคะ นี่คือกรณีที่สาม กรณีที่สามที่มันเป็นจำนวนเต็มบวกนะคะ แล้วก็บวกด้วยจำนวนเต็มลบ เวลาคิด ไอคิดเป็นค่าสมบูรณ์ของจำนวนเต็มบวก ลบด้วยค่าสมบูรณ์ของจำนวนเต็มลบนั่นเอง นี่คือตัวอย่างที่หก มาดู กรณีสุดท้ายนะคะ มาดูกรณีสุดท้ายนิดหนึ่ง กรณีสุดท้ายนี้นะคะ คล้ายๆกับกรณีที่สามนะคะ แต่เป็นเชิงลักษณะของอะไรคะ จำนวนเต็มบวก บวกด้วยจำนวนเต็มลบ เหมือนกันใช่ไหมคะ เหมือนกันเห็นไหม จำนวนเต็มบวก จำนวนเต็มบวก บวกด้วยจำนวนเต็มลบ เหมือนกันเลย เห็นไหมคะ แต่จำนวนเต็มบวกของกรณีนี้นะคะ ก็บอกว่าเป็นยังไงคะ เป็น กรณีที่จำนวนเต็มลบมันจะมากกว่าจำนวนเต็มบวกนะคะ ดังนั้นกรณีนี้สังเกตคือตัวอย่างที่เจ็ด สาม เป็นจำนวนเต็มบวก ลบเก้า ตรงนี้นะคะ เป็นจำนวนเต็มลบ แต่ถามว่าถ้าเจอลักษณะนี้เราก็ไม่ต้องไปเครียดอะไร เอาคิดง่ายๆเหมือนเดิมก็คือใส่ค่าสมบูรณ์ไปเหมือนเดิมนะคะ ก็คือสาม ค่าสมบูรณ์ของสาม เห็นไหม ก็ใส่อะไรคะ ลบใช่ไหมนี่ ถ้าดูจากเงื่อนไขลบด้วยค่าสมบูรณ์ของจำนวนเต็มบวกหรือเต็มลบนี่แหละ อ่ะ ใส่ไปเลยค่ะ ลบกับค่าสมบูรณ์ของจำนวน เต็มลบคือลบเก้านะคะ ดังนั้นมันก็จะกลายเป็นสามลบกับเก้านะคะ สามลบกับเก้าเหลือเท่าไหร่ล่ะ ก็เหลือลบ หกนั่นเอง นึกถึงเส้นจำนวนนะคะ นึกถึงเส้นจำนวนปุ๊บ ถ้าสตาร์ทอยู่ที่สามนะคะ นักเรียนลบไปเก้า นักเรียนก็ไปทางนี้ใช่ไหมคะ จนถึงอะไรคะ ลบหกนะคะ ดังนั้นข้อนี้จึงตอบตอบได้เลยคือลบหกนะคะ เขียนเหมือนเดิมค่ะ ใส่ค่าสมบูรณ์เหมือนเดิมนะคะ อย่าลืมนะคะ ต่อไปมาดูต่อไปนะคะ ตัวอย่างที่แปด วิธีทำ อ่ะ เหมือนเดิมนะ ใส่ค่าสมบูรณ์เลยค่ะ สิบห้า ค่าสมบูรณ์ของ สิบห้า บวกไม่ใส่บวกนะคะ เพราะเงื่อนไขของเราต้องใส่เห็นไหมในวงเล็บที่ครูขีดอยู่ ก็ต้องใส่เครื่องหมายลบ แล้วค่าสมบูรณ์ของลบยี่สิบสี่ปึ๊บ ก็จะเท่ากับอะไรคะ ถอดออกมาก็จะได้ สิบห้า เครื่องหมายลบ แล้วถอดค่าสมบูรณ์ของลบยี่สิบสี่ ก็จะได้ ยี่สิบสี่ อ่ะ ตรงนี้กลายเป็นว่า สิบห้า ลบกับ ยี่สิบสี่ เอาให้นึกถึงเส้นจำนวนเหมือนเดิมนะ ถ้าใครนึกไม่ออก นึกถึงเส้นจำนวนสตาร์ทตรงนี้ สิบห้า แล้วลบใช่ไหมคะ ก็ต้องไปทางซ้ายมือนับไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะคะ จึงตอบได้เลยว่าข้อนี้จึงตอบลบเก้านะคะ แล้วก็ตอบบตอบเลยค่ะ ลบเก้านั่นเอง นี่คือทั้งหมดของ อ่า สี่กรณีที่ครูอธิบายให้นักเรียนฟังนะคะ ซึ่งถ้าสมมุติว่า นักเรียนนึกไม่ออกนะ ทำยังไงก็ให้นึกถึงเส้นจำนวนก็ได้นะคะ เราสามารถเอาความรู้ของการบวกด้วยเส้นจำนวนมาใช้ในกรณีแบบนี้ได้นะคะ เพราะครูเชื่อว่านักเรียนบางคนอาจจะสับสน ต้องดูเงื่อนไขให้ดีนะคะว่ามันเข้าอยู่ในกรณีไหน ไม่ว่าจะเป็นจำนวนเต็มบวก บวกด้วยจำนวนเต็มบวก จำนวนเต็มลบ บวกด้วยจำนวนเต็มลบ จำนวนเต็มบวก บวกด้วยจำนวนเต็มลบ จำนวนเต็มลบ บวกด้วยจำนวนเต็มบวกนะคะ เราต้องดูเงื่อนไขของของแต่ละกรณีให้ได้นะคะ ดังนั้นวันนี้ครูนำเสนอไปทั้งหมด แปด ตัวอย่าง ก็ขอให้นักเรียนกลับไปทบทวนศึกษาหาความรู้จากคลิปวิดีโอของครู ถ้าสมมุติว่าอยากให้ครูนะคะ แนะนำคลิปวิดีโอครูได้ว่าอยากให้ครูปรับปรุงเรื่องอะไร ครูพูดเร็วเกินไป หรืออะไรก็ตามสามารถคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ ครูก็มี นะคะ การบ้านนะคะ ทั้งหมด แค่ สิบห้า ข้อนะคะ สิบห้า ข้อเท่านั้นเป็นแบบฝึกหัดที่สี่นะคะ ก็คือการหา ผลบวกนะคะ ซึ่งครูหวังว่า สิบห้า ข้อนี้นักเรียนต้องทำอย่างเรียบร้อยนะคะ อย่าลอกเพื่อนนะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งทำด้วยตนเอง จะได้รู้ว่าตัวเองจะต้องแก้ไขตรงไหน ไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ ทำด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็จดลงไปในสมุดตัวอย่างทั้งแปดตัวอย่างที่ครูยกไปในกรณีข้างต้นนี้นะคะ ต้นคลิปนักเรียนก็ต้องจดลงไปในสมุดทั้งหมดเลยนะคะ จดให้เรียบร้อยนะคะ ลายมือสวยไม่เป็นไรนะคะ แต่ขอให้ทำงานอย่างเรียบร้อยนะคะ ส่วนแบบฝึกหัดที่สี่นะคะ เดี๋ยวครูจะนัดอีกครั้งหนึ่งว่าจะส่งวันไหน แต่แน่นอนค่ะ สิบห้า ข้อนี้ขอให้นักเรียนทำด้วยตนเอง ถูกผิดไม่เป็นไร แต่ขอให้ทำด้วยตนเองนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูก็ขอขอบคุณนักเรียนนะคะที่เข้ามานะคะ เข้ามาศึกษาดูคลิปวิดีโอการบวกจำนวนเต็มบวกนะคะ การบวกจำนวนเต็มนะคะ โดยใช้หลักของค่าสัมบูรณ์นะคะ นี่คือเป็น อี พี ที่สองนะคะ สำหรับการบวกจำนวนเต็มนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าให้ครูปรับปรุงแก้ไขอะไรนะคะ ก็ใต้คอมเมนต์เลยนะคะ พิมพ์มาเลยค่ะ ครูจะได้ปรับปรุงแก้ไขวิดีโอของครู ครูอาจจะพูดเร็วเกินไปก็ขออภัยด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอขอบคุณนักเรียนที่เข้ามาดูค่ะ โอเคนะคะ เราค่อยเจอกัน อี พี ต่อไปนะคะ ขอบคุณนักเรียนทุกคนค่ะ